รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตเยี่ยมศูนย์เยียวยาจิตใจ MCAT และเสริมพลังใจในสถานการณ์น้ำท่วมณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเตาบัดอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย วันที่ 29 สิงหาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกานายแพทย์ศิริศักดิ์ทิติดินกรัดรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตพร้อมด้วยนายแพทย์กิตกวีโพโน ผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิต และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงว่าที่ร้อยโทโคสิตกัลยาผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 นำทีมทีมแคทเขตสุขภาพที่ 1 รวมกับสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายสาธารณสุขอำเภอเทิงและโรงพยาบาลเทิงเยี่ยมศูนย์เยียวยาจิตใจแคทและเสริม พลังใจผู้ประสบภัยและบุคลากรณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย โดยมีการให้บริการประเมินสุขภาพใจด้วยไบโอฟีแบ็กและให้คำปรึกษาสุขภาพจิตเบื้องต้น สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน